ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ พิธีกรขนลุก เผยนาทีฮิปโปให้สัมภาษณ์ ก่อนมีเสียงแตงโม เรียกกลางรายการ พิธีกรขนหัวลุก เผยนาทีฮิปโป ให้สัมภาษณ์ก่อนมีเสียงแตงโมนิดา เรียกเพื่อนสนิทชัดกลางรายการคุยแซ่บโชว์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิง เมื่อโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ข่าวของนักแสดงสาวชื่อดัง แตงโมนิดา พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา หลังได้มีรายงานว่าพบร่างของแตงโมนิดาแล้ว ที่ท่าเรือพิบูลสงคราม ต่อมาเอสุภชัยและอ้ำพัชราภา ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดพิธีไว้อาลัยให้แตงโมนิดา ที่ถูกจัดขึ้นที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม หกห้า ที่ผ่านมา โดยผู้เข้าร่วมงานต้องแต่งกายด้วยชุดโทนสีขาว ชมพูและโอรส ล่าสุดแอนนาและฮิปโป และพุดเดิ้ล เพื่อนสนิทของแตงโมนิดา เปิดใจ หลังฟังผลชันสูตร ผ่านรายการคุยแซบโชว์ โดยมีพีเคปิยวัฒน์ หนิงปณิตา เป็นพิธีกรในการดำเนินรายการ ซึ่งมาเล่าเหตุการณ์ที่ทุกคนเชื่อว่าแตงโมนิดา มาหาหลังจากเสียชีวิตในรูปแบบต่างๆกัน โดยในช่วงหนึ่งของรายการที่มีการเปิดคลิปนาทีฮิปโปให้สัมภาษณ์ ซึ่งบริเวณนั้นมีเพียงแอนนา ฮิปโป และพุดเดิ้ลเพียงสามคน ก่อนจะมีเสียงเรียกชื่อชัดว่าฮิปโป ซึ่งทุกคนให้ความเห็นตรงกันว่า นี่คือเสียงของแตงโมนิดาแน่นอน ทำเอาพิธีกรอย่างหนิงปณิตาถึงกับตกใจและขนลุกเป็นอย่างมาก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ